คู่รักวันจันทร์กับวันจันทร์ พวกเราเคยเห็นคู่รักบางคู่ที่เขาใส่เสื้อเหมือนกันไหมเป็นเสื้อทีมเอ่อทีมเดียวกัน ใส่ เขาเรียกนะ ใส่ความผูกพันนะแล้วก็ กันหนุงกันหนิงเดินจูงไม้จูงมือกันทำตัวเหมือนกันน่ะ เหมือนกับเป็นปาท่องโก๋เลย ทำอย่างคู่แฝดกันบางคนดูไม่ออกนะว่า เอ๊ะเขาเป็นพี่น้องกันหรือเปล่าอยู่ บ้านเดียวกันหรือเปล่าทำไมดูเหมือนกับว่ามาด้วยกันตลอดทั้งๆที่จริงๆเป็นเป็นคู่รักกัน นะ คือคนวันจันทร์เนี่ยจะมีลักษณะของความผูกพันกันนะค่อนข้างสูง แล้วก็ห่วงใยกันและกัน เราจะเห็นความน่ารักกระจุ๋มกระจิ๋มของคนวันจันทร์แบบ พอแก่เฒ่าแล้วก็ยังจูงไม้จูงมือกันเออไปไหนมาไหน เป็นเหมือนกับ ตัวอย่างที่ดี ในการที่คนเราสักคู่รักคู่หนึ่งจะ ทำอะไรที่สม่ำเสมอเหมือนคนวันจันทร์ได้ฉะนั้นคู่รักวันจันทร์กับวันจันทร์นะจะคอย เอาอกเอาใจเป็นห่วงเป็นใยจนบางครั้งนะ เรามีความรู้สึกว่าโอ้โห เหมือนเขาเนี่ย ทำไมมีความละเอียดอ่อนมากขนาดนี้ เขาแข่งกัน take care แทบจะอุ้มกันเลย ทักษะของคนวันจันทร์เนี่ยเป็นคนที่ดูแลคนอื่นดี ข้อที่เป็นข้อดีของเขาเนี่ย เพียบเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะ เวลาที่จะกินจะนอนจะทำอะไรเนี่ย ห้องหับบ้านช่องเนี่ยสะอาดอาหารการกิน สมบูรณ์สะอาดสะอ้าน แล้วก็คำพูดคำจาก็น่ารักอ่อนหวานอ่อนโยน พูดแรงไม่ค่อยเป็นคนวันจันทร์นะ อารมณ์ส่วนมากจะอยู่ในโทนที่ สงบนิ่งเนิบนาบ นะแล้วก็มีความ ละเอียดอ่อนต่อความรู้สึก นั้นเวลาที่เขาคุยกันนะคนวันจันทร์กับวันจันทร์เนี่ย ภาษาดอกไม้นุ่มนิ่ม พวกเราเห็นใครที่เป็นคู่รักแล้วชอบกระซิบกระซาบคุยกันไหม คุยกันแบบเบาๆเกรงอกเกรงใจคนอื่น ทำนองนี้ แล้วก็น่ารักทั้งคู่ take care กันดี ทีนี้เนี่ย สิ่งที่เป็นข้อดีเนี่ย มันมีเยอะแยะใช่ไหม แต่ในข้อดีนั้นนะมันก็จะมีสิ่งที่ บางทีมันก็เกิดปัญหาขึ้นเหมือนกันนะอาจจะเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆ จนไปถึงเรื่องใหญ่ๆเช่น ด้วยความที่เป็นคนดูแลคนอื่นดี ก็อดคาดหวังไม่ได้ ว่าเขาเนี่ยจะเป็นไปอย่างที่ตัวเองเนี่ยต้องการให้เป็นคือพูดง่ายๆ หวังดีกับคนรัก แล้วก็หวังดีจนอยากจะให้เขาเนี่ย เป็นแบบที่ตัวเองอะคาดหวังทีนี้เนี่ย แม้ความหวังดีนะมันจะเป็นสิ่งที่ดีแหละ แต่ความคาดหวังมันอาจจะไม่ได้สิ่งที่ จะทำให้มีความสุขได้เสมอไป คนวันจันทร์บางคนหลายๆคนนะ ที่มีคนรักวันจันทร์เหมือนกันเนี่ย ดันมีความขี้น้อยใจเหมือนกันว่าอ้าวถ้าเกิด เราทำอะไรหรือคาดหวังอะไรกับคนรักใช่ไหม แล้วเขา ตอบรับกลับมาในสิ่งที่ผิดจากความคาดหวังเนี่ยโอ้โห น้อยอกน้อยใจนะเสียอกเสียใจน้ำตาไหลร้องไห้ง่ายมาก แล้วต่างคนนะ ก็ต่างคิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาไม่ได้รักตัวเอง เท่ากับที่ตัวเองรักเขาโอ้โห นี่ยิ่งเป็นสิ่งที่ มักจะคิดไปเองอยู่บ่อยๆที่จริงไม่ค่อยมีอะไรที่มัน จะหนักหนาสาหัสหรอกเป็นเรื่องจุกจิกเล็กน้อย แต่เรื่องที่มันใหญ่ขึ้นไปเนี่ย คือเป็นคนที่คิดไปล่วงหน้าแล้วก็คิดกังวลค่อนข้างมาก อ่ะ กลับบ้านไม่ตรงเวลา จะเป็นอะไรหรือเปล่าติดต่อไม่ได้อุบัติเหตุหรือเปล่าหรือว่า ไป นอกลู่นอกทางหรือเปล่านอนไม่หลับกังวลโทรไปเช็คเพื่อนทุกคนนะทุกบ้านที่รู้จักโรงพยาบาลทุกทุกที่ไม่รู้ล่ะเสิร์ชในโซเชียลต่างๆหาเนี่ยลักษณะคนวันจันทร์จะเป็นคนที่ ห่วงห่วงแล้วก็ดูแลคนรักโดยเฉพาะยิ่งถ้าคนรักวันจันทร์ด้วยกันเนี่ย มันก็มีประเด็นที่น่าห่วงห่วงอีกเรื่องหนึ่งก็คือ ต้องสังเกตให้ดีนะ ว่าคนที่เกิดวันจันทร์ มีแนวโน้มสูง ว่าจะเป็นคนที่ใจอ่อนเป็นทุนเดิม หมายถึงว่า เจอใครมาทำดีด้วย ก็อาจจะไปหลงกลเขา หลงกลก็มีสองอย่าง หลงกลเรื่อง ที่มันจะเป็นผลประโยชน์ต่อกัน หรือบางทีมันก็หลงกลในเรื่องของอารมณ์ความรักความรู้สึกซึ่ง คนวันจันทร์เนี่ยเขารู้ไง ว่าจุดอ่อนคือใจอ่อนพอใจอ่อนเนี่ยมันก็เสียได้สองทางใช่ไหม เสียไปทางเงินทองกับเสียไปทางเรื่องของความรู้สึกที่จะแบ่งปันแบ่งใจไปให้คนอื่น ก็คิดโอ้โหไปต่างๆนานาเลยมันจะเป็นจุดกังวลเล็กๆจนลามไปถึงเรื่อง ใหญ่โตเรื่องความรักความสัมพันธ์ได้ก็ต้องหมั่นคอยติดต่อสื่อสารกันนะอันนี้อาจารย์บอกนะปัญหาของการคิดไปเองหรือกังวลใจแก้ไขได้ด้วยการสื่อสารกันชัดเจนแล้วก็ไม่ขาดตอนนะ ไอ้เรื่องของการดูแล take care ของใจกันดีนั้นไม่ต้องห่วงอันนั้นมันสิ่งที่ดีมันดีอยู่แล้วแต่ว่าเรามาแก้ปัญหาเรื่องการติดต่อสื่อสารเรื่องของความชัดเจนในการที่จะบอกกล่าวกันอีกเรื่องหนึ่งซึ่งคนเกิดวันจันทร์เนี่ย มันอดไม่ได้ที่มันจะขัดกันก็คือ ด้วยความที่เป็นคนละเอียดอ่อนในเรื่องของค่าใช้จ่าย เรื่องของการเงินการทองคนเกิดวันจันทร์เนี่ยเป็นพวกที่ คิดละเอียดถี่ถ้วนหลายๆคนจบบัญชีหลายๆคน ถึงไม่ได้จบบัญชีแต่ว่ามีความ ถนัดในการที่จะลงรายจ่ายควบคุมรายจ่ายนะเวลาจะซื้ออะไรนิดนึงคิดคิดมากคิดเยอะทีนี้ถ้าเกิดว่า ไม่ได้ตกลงกันอีกอะ เรื่องการ ใช้เงินใช้ทองจ่ายเงินจ่ายทองหรือการลงทุนอะไรก็แล้วแต่ มันก็จะทำให้เกิดความ บาดหมางใจทำให้เกิดความรู้สึกกินใจกันในเรื่องของ การใช้เงินใช้ทองตัวเลขที่มันจะต้องไม่ลงตัวเอ๊ะมันถกเถียงกันเรื่องงบประมาณว่าจะไปทำอะไรดีให้มันคุ้มค่าที่สุดเออถ้าเกิดว่าพูดนะ ต่างคนก็ต่างจะเถียงกันว่าสิ่งนี้คุ้มค่ากว่าสิ่งนี้จำเป็นกว่านองเนี้ยคือปกติคนวันจันทร์ไม่ใช่คนฟุ่มเฟือยอยู่แล้วแต่มันก็จะมีมุมมองของของการให้ความสำคัญใน งบประมาณที่จ่ายไปไงซึ่งมันแตกต่างกัน มันเลยกลายเป็นว่า หลายต่อหลายครั้งคนวันจันทร์เนี่ย ก็จะเป็นคนที่ ขัดแย้งกันเองอะในเรื่องของการบริหารรายจ่ายว่าจะเอาอะไรไปทำอะไรแล้วย้ำอีกทีนึงว่า เรื่อง เงินทองเรื่องเล็กน้อยๆมันอาจจะบานปลายไปโยงถึงเรื่องเอ๊ะตกลงเ, เงินเนี้ยมัน จะเอาไปใช้ทำอะไรไปนอกลู่นอกทางหรือเปล่ามันก็โยงไปเรื่องที่กังวลในเรื่องแรกดังนั้นสองเรื่องแก้ปัญหาง่ายๆนะถ้าไม่อยากให้มีปัญหาในความสัมพันธ์น่ะ สื่อสารกันให้ชัดเจนนัดหมายกันให้ดีแล้วอธิบายกันให้ชัด ส่วนเรื่องของการเงินค่าใช้จ่ายก็ตกลงกันให้ดีว่าอะไรที่เป็นสิ่งที่จำเป็นอันนี้คือเป็นเพียงเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะที่อาจจะเป็นจุดเด่นหนึ่งที่ทำให้คนที่เกิดวันจันทร์และวันจันทร์ด้วยกันเกิดปัญหาขึ้นได้ แก้ปัญหาได้ เสริมดวง เรื่องของความรักโดยตรง มีอยู่สองรูปแบบนะ ถ้าเป็นรูปแบบขั้นพื้นฐาน อยากให้ดวงความรักเนี่ยสมัครสมานสามัคคีกันดี ช่วยกันทำมาหากินกันไป แบบนี้ใช้แค่ชื่อสกุลของทั้งสองฝ่ายส่งมาให้อาจารย์นะหลังไมค์นะ แล้วก็อาจารย์จะมาทำยันมหาเศรษฐีที่เป็นยันคู่รัก เมื่อวางยันมหาเศรษฐีคู่กันนะเอาไปตั้งวางบูชาในหิ้งพระห้องพระก็แล้วแต่หัวนอนนะที่เก็บเงินนะ จะเป็นร้านค้าจะเป็นที่ที่เราเก็บเงินที่บ้านก็ได้นะก็จะทำให้สมัครสมานสามัคคีแล้วก็ช่วยกันนะสร้างตัวสร้างครอบครัวขึ้นมา ใช้แบบนี้ไปก่อนก็ได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ ที่เรามีความรู้สึกว่าเรามั่นใจในคนคนนี้แล้ว เราจะอยู่เข้าไปตลอดชีวิตแล้ว เราอยากจะเสริมดวงชะตาความรักชั้นสูง ไม่ให้แยกจากกันไม่ให้มือที่สามสอดแทรกเข้ามาได้หรือถ้าใครพยายามจะเข้ามาก็ให้เข้ามาไม่ถึง ให้ส่งทั้งชื่อสกุลทั้งวันเดือนปีทั้งเวลาเกิดของทั้งสองคนนะมาหลังไมค์นะ อาจารย์จะเอามาลงดวงในกะลาตาเดียวที่เป็นกะลาตาเดียวคู่รัก ซึ่งกะลาตาเดียวนี้พอลงดวงชะตาเข้าไปแล้ว นะแล้วก็สวดเจ็ดวันเจ็ดคืนน่ะพลังจะเต็มจะครบ หลังจากนั้นดวงทั้งสองคนก็จะถูกยกขึ้นไปนะเป็นการทำให้เหนือดวงปีไหนที่ว่าปีชง ปีไหนที่ว่าดวงตกก็จะไม่ชงไม่ตกไม่ต้องไปแก้ชงแก้ดวงตกตลอดชีวิต แล้วพอเราสองคนน่ะดวงชะตายกสูงขึ้นไป คนอื่นก็ไม่สามารถเข้ามาสอดแทรกตรงกลางได้ จึงเป็นการเสริมดวงระดับสูงที่ทำให้ความรักความสัมพันธ์ สูงและมั่นคงมากที่สุดสำหรับคนเกิดวันจันทร์และวันจันทร์